โอ้
ดีค่ะ
แผลแห้งแล้ว
ดีค่ะ
ดีขึ้นเยอะมาก
เมื่อครั้งที่แล้วแบบแผลเวอร์วาเลย
จ้าดีค่ะ
ใช่ใช่
เอ้ย
แผลสะอาดด้วย
ดีมาก
เนี่ยตอนนี้ดีขึ้นเยอะ
จ้าแล้วไม่มีกลิ่นด้วยค่ะ จ้านี่ไม่มีกลิ่นแล้วก็แผลเหลือ
แล้วก็แผลก็เหลือ
แผลแคบเข้า
เยอะแล้ว
น้อยแล้ว
มาแล้วนี่
ทีแรกแผล
มันแคบเข้ามาแล้ว
จ้า
แคบไปเยอะแล้วค่ะ
แคบเยอะแล้วค่ะ
อืม
ดีดีดีค่ะดีกับทุกอย่างใช้มาเยอะแล้ว
ใช้มาเยอะแล้ว
จ้าหนูไปซื้อก็ตามร้านยาก็ซื้อ
อืม
ทีละ200 300หนูไปซื้อไม่เป็นเรื่องก็เป็นตั้งแต่57อ่ะพ.ศ. 57ที่เริ่มไปหาหมอ
ฮะ
ไอ้แผลเนี่ยเหรอ
โอ้โห
แผล
57
เพิ่งมาเป็นได้ 2 ปี
8 ปี
ได้2 ปีแล้วมั้ง
พี่8 ปี8 ปีนี้รักษาไงบ้างอะ
ก็ดูมาเนี่ยก็รักษาตามอนามัยที่หมอแล้วไปโรงพยาบาล
แต่แผลนี่เริ่มมาปีที่เท่าไหร่
2 ปีเนี่ย
ได้2 ปีเต็มๆ
2 ปีนี้
ประมาณ 63 64เนี่ยนะ
เลยค่ะ
ใช่
จ้ะ
เมื่อปีที่แล้วเนี่ย
อ๋อ
แผลอะเพิ่งจะเริ่มเป็นเมื่อปีที่แล้ว
เมื่อก่อนมันต้องทำอะไรบ้างอะ
โอ้ต้องหลายอย่าง
ต้องเช็ดเอาน้ำเกลือมาล้างใส่เบตาดีน
เช็ดน้ำเกลือแล้วมันมีกลิ่นอ่ะ
อืม
ทีนี้พอถึงเวลา2 ชั่วโมงหรือชั่วโมงเราก็มาฉีดเลย
อ้าว
ไม่ต้องล้างไม่ต้องอะไรแล้วมันก็เช็ดตัวเขาอย่างเดียวเย็นมาเช้ามาก็เช็ดตัวทำความสะอาดเขาแค่นั้น คอยฉีดแผลอย่างเดียว
อืม ก็แค่ฉีดมันก็ดีขนาดนี้เหรอเนี่ย
ก็เนี่ยหนูฉีดอย่างเดียวตั้งแต่อาจารย์หมอให้มาเนี่ยฉีดอย่างเดียวเลย
อืม
ไม่ได้ใช้น้ำเกลืออะไรแผลไม่ได้ปิดอะไรเลย
อืม
อืม
ผ้าก๊อซก็ไม่ได้ปิด
แล้วก็ไม่ได้ปิดเหรอ
จะปิด ตอนกลางคืนเวลาให้เขานอนอ่ะ
อืม
ปิดกลางคืนอ่ะผ้าก๊อซอ่ะเพราะกลางคืนทีเขานอนง่าย
คนคนดูแลก็เหนื่อยน้อยลงนะ
ก็น้อยลงอ่ะ
ค่าใช้
ใช่ไหม
ง่ายขึ้น
จ่ายค่าใช้จ่ายก็
อืม
ไม่ต้องไปซื้อไม่ต้องไปเอาที่อนามัยบ่อยๆด้วย
ประหยัด
เมื่อก่อนให้ทีเป็นถุงดำลูกใหญ่อะเต็ม
หนึ่ง ทีถุงดำ
ถุงดำลูกใหญ่
ปิดเลยอะ
ลูกใหญ่
เลยเหรอ
จ้ะ
นั่นแหละ
โอ
น่ะใส่มา
้
ผ้าก๊อซอ่ะ
อย่างนั้นเลยผ้าก๊อซไง
ประหยัดค่าใช้จ่ายลงไปเยอะ
ใช่เมื่อก่อนอนามัยต้องไปเบิกโรงพยาบาลบางทีโดนโรงพยาบาลดุเราก็ต้องซื้อ
ผ้าก๊อซอ่ะ ผ้าก๊อซเอยเทปใส
อืม
ทุกอย่างอ่ะ
เอง